ผลการดำเนินงานตามนโยบายเรียนดีมีความสุขด้วยระบบประกันคุณภาพการศึกษา สาม คิว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ชนทู หนึ่ง งานความปลอดภัยและระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือให้กำลังใจแก่นักเรียนและครอบครัวสร้างความรู้ความเข้าใจส่งเสริม พฤติกรรมแก้ไขปัญหารวมกับภาคีเครือข่ายตามขั้นตอนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอง งานลูกเสือ ส่งลูกเสือเนตรนารีเพื่อร่วมพิธีวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเก็บค่าบำรุงลูกเสือนำเงินส่งต่อสำนักงานลูกเสือจังหวัดชลบุรี สาม แก้ไขประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาจำนวน สี่ โรงเรียน สี่ งานอาหารกลางวัน ขับเคลื่อนโครงการความเท่าเทียมด้านโภชนาการเพื่อแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการและโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตกับชุมชนภาคีเครือข่ายเพื่ออาหารนักเรียน ห้า งานแนะแนว นำเข้าข้อมูลเด็กตกหล่นออกกลางคันตามโครงการพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้อง หก เป็นศูนย์ประสานงานการคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัด เจ็ด ประสานงานการจัดทำเอกสารการจำหน่ายนักเรียนในกรณีต่างๆ แปด จัดทำหนังสืออนุญาตพานักเรียนไปนอกสถานศึกษา และอนุญาตพานักเรียนไปนอกราชอาณาจักร เก้า ขอซื้อแบบพิมพ์ทางการศึกษาแก่โรงเรียนในสังกัดและโรงเรียนต่างสังกัด กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาขอบคุณครับ